สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ลืม พี่ให้โอกาส แน๊ต ไม่เคยลืม โป๊งเหน่ง ถ้าไม่มีพี่ยื่นโอกาสก็ไม่มีวันนี้ สิ่งที่จะให้ขอนำบริจาคแทน แน๊ต เกษริน โพสต์ภาพตลกดังโป๊งเหน่งเชิญยิ้มผู้ล่วงลับ พร้อมข้อความอาลัยสุดเศร้าว่า RIP ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ คุยกันครั้งสุดท้ายเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว อยากบอกให้พี่รับรู้ว่า แน๊ต ไม่เคยลืมพี่เลย ถ้าไม่มีพี่หยิบยื่นโอกาสก็ไม่มีแน๊ต เกษรินในวันนี้ ไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์รายการไหน พี่คือบุคคลแรกที่แน๊ตเอ่ยถึงเสมอ เสื้อของพี่ของฝากจากเกาหลีที่แน๊ตซื้อไว้ให้ ยังอยู่ที่แน๊ตอยู่เลย แน๊ตจะส่งไปให้ แต่พี่ก็บอกให้เก็บไว้ ไว้เจอกันค่อยให้ จนวันนี้ไม่มีโอกาสมอบให้พี่อีกแล้ว แน๊ตจะนำเสื้อไปบริจาคให้แทนนะคะ แล้วขอให้อานิสงส์นี้ส่งไปสู่สัมปรายภพ พี่จะอยู่ในใจของน้องคนนี้ตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ